มาเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเบิ่งเนาะดูลูกชายข่อย แม่เก็บว่าสั้นโอ้เอา
ไม่
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเอา เดี๋ยวเราไปหา
มันมีแต่
อันน้อยๆก่อน โอเค ตอนนี้เสียกันไหล take this one take this แทง small เซงนี่ เห็นไหม ทุกคนขาเห็นไหม โอ้ พอได้แกงค่ะ มื้อนี้ โอ้ มาไม่เสียเที่ยว พอได้เห็ด
มันมีมัดลุม
เออ mushroom อ่ะ โอเค โอเคตันมามี take ลูก โอ้ยวันก่อนเอาตะคู่ถังมาใส่ มันบ่มี มื้อนี้เอาตะคู่น้อยๆหนึ่ง มันสิพอใส่บ่นี่ไง ที่ว่าทำไมไม่พอใส่ เพราะว่า
มันมี
มันดอกใหญ่ <laughs> โอเคลูกหนุนสีน้อย เพราะมันดอกใหญ่อ้าวทำไมไม่คัด เอเฮลไหมโอ้ยโอ้ย ขาขาด โอเคบ่เป็นหยังลูก
มันมี
หัวล้อตี
มันมีแต่
นี่นะเดี๋ยวไปรีบอีกอ่ะโอ้นี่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 ไปเก็บไปเก็บ
ไอ้ดอก
นี่ไงดิฉันอ่ะขั้นเต้าไหม เห็นไหมเห็นไหมเบ้อเร่อเลย นี่ก็ โอ้ยหักก่อนนะ นี่ไง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเก็บเราจะไปเอาเม็ดเล็กๆก่อนนะ ใส่ในถัง ไหนอะตะกี้เห็นอยู่นี่ไง นี่ไง ติตี้ this one เห็นไหมคะทุกคน เห็ด โอ้ย นี่ โอ้ย ดังก๊อกก๊อกนะ โอ้นะ
มันมี
yes
ไว้ black color.
เสื้อ
Black color.
เรามาเก็บเห็ดกันอีกแล้ว นี่ไง โอ้ย เป็นตะหลาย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  บ่มีหมู่ บ่มีหมู่มาเก็บน้ำมือนี่ นี่แท็กกระป๊อกไหลนะแท็กมิงเกียอะไรของมามิ ไปเอากระป๋องกระแป๋งมาให้แม่ใส่หน่อยลูก โอ้ยวันนี้สวย สวยสวย โอ้ โอ้ยลูกชายเอามาแล้ว หลายหลาย ดูสิคะทุกคน โอ้ย โอเค พูดเนี่ย อย่าโยนลูกมันสิแตก เออ นี่ เห็นบ่จ้ะ งามอีหลี เดี๋ยวรีบิ๊กเนาะ เดี๋ยวหาดีๆก่อน โอ้วันนี้เราใส่อันนี้ด้วยนี่ไงทุกคนค่ะ เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลย เป็นตา เก็บคัก นี่ค่ะ เบิ่งดู หลายคักค่ะทุกคน เบิ่งเบิ่งเขาสิถ่ายรูปไว้ งามงามแบบนี้ เอาไงอะ ตี เราไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเลยเนาะ ไอ้ตะคู่ถังใหญ่ๆอ่ะนะ โอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ยเต็มตะกร้าสู โอ้ย
มันเด็ด
ซื้อละ
มามี
Yes ปะนี่ตั้งใจมามีแท็กลูกนี่ เห็นไหมทุกคนน่ะเต็มเลย เดี๋ยวไปหาไอ้ม่องอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ปุย่าหวานทานะลูก บอกลูกก่อนอย่าเพิ่งไปจับนะลูกนะ บางทีลูกมันเด็ด <laughs> เด็กน้อย โอ้ยตายเยอะมาก วันนี้มาคุ้มค่ะ วันนี้มาคุ้ม เดินดูก่อนนะ พาเดินชมก่อนนะ ว่ามันมีอีกไหมนู่นไง เราจะได้เก็บม่องอื่นก่อน เนี่ยค่ะ โอ้ย
ว่าสิ
โอ้ยหายซี่ว่ะลูกอะ ปังห่อๆนะไม่ยอติวนะ ขามันหลุดลงไปในนี้แล้ว ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อ มีไหมปกติแถวนี้มีนะ ดูกัน โอเค สงสัยจะไม่ค่อยมีละ วันก่อนฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วม โอ้ put down put down โอเค good boy ตั้นมามีแท็ก เหลือแต่กลุ่มนี้เรายังไม่ได้เก็บนะ แต่ว่าเราจะไปดูที่อื่น ไหนอะนี่ไง ดอกเบลเลอร์เลย เอ้ย เก็บก่อนนะ มันแก่แล้วแต่เราจะเอาไปทำเชื้อเนาะ อย่ามีหนอนนะพยาน <laughs> นี่ไง เราจะไปทำเชื้อเห็ด เนี่ยค่ะ มันไม่สวยแล้ว เราจะไปทำเชื้อนะคะทุกคน แก่แล้วค่ะ อันนี้แก่แล้ว ก็ย่อไหม ไม่ย่ออ่ะ โอเค มาไล่ไล่ อย่าให้แม่อุ้มกลับนะเนี่ย เห็ดเยอะมาก <laughs> เห็ดหลาย คนเขามองนะว่าเรามาเก็บเห็ดกัน มอง ค่อยก็อายเด้ อย่ามองหลายเด้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะ ไม่ได้ถ่ายแล้ว เยอะมากเลย
ไม่เจอ เจอบัส
ฮะ
ไม่เจอบัส
โอเค โอเคเต้น นะ <laughs> ขี่หลังกันอีกแล้ว ดูสิ ขี่หลังกันอีกแล้ว เราจะไปทำเชื้อเห็ดนะคะ อันใหญ่ๆเนี่ย จริงๆมันแก่แล้วอะแต่ว่าเราจะไปทำเชื้อ อึ๊บ โอ้ย โอ้ยตายแล้วเบ้อเร่อเลย โอ้หักเบิดเลย <laughs> เบิ่งค่ะ นั่นนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เป็นเชื้อเห็ดได้นะ เห็นไหม ใหญ่มาก อุ้ยมันไม่พอใส่ตะกร้าแล้วอะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาเอาอีก โอ้ยหล่น โอ้ยตายแล้ว
No.
โอ้โน <laughs> ลูกบอกโอ้โนเลยนะลูกนะ หมดแล้วใช่ไหมตรงนี้ ตรงนี้มันก็มีลูกมันอยู่ใต้ นี่ไง ลูกมันน้อยๆ เบ้อเร่อเลย อู้ดูนะ เชื้อมันอะ เชื้อเห็ดน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป <laughs> สงสัยต้องกลับมาอีกรอบนึง เอาเด็กไปไว้ในรถก่อนเนี่ย กระโดดขี่หลังแม่ โอ้ย คักหลาย โอ้ย โอ้ย เมื่อยด้วยเนี่ย <laughs> เด็กขี่หลัง เมื่อย คงจะหมดแล้วมั้ง นู่นอีกกองนึงนู่นน่ะ โอ๊ยตาย เราจะเอาไปยังไงหมด ดูนะคะ เห็ดที่เราเก็บมาทุกคนคิดว่าไม่มีหรอก ดูสิ เต็มเลย โอ้โห ผลงานเราวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ กะตีน้อยใช่ไหมลูก <laughs> น่ะ โอเค ไปละกลับบ้านละค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ